ครับ สวัสดีนะครับผม นี่ น้องสุพจน์เราไปลุยโคลนมานี่ดู กลับมาขุดเอา ถูเอา ถูเอาเลยครับ นี่ เอาถูดาก ถูดาก โอ้ ได้แล้ว ถูซับต้องกว้างช่วยวะ โอ้ ดู ดู เล่น เล่นสบาย ไม่ใช่แค่น้องสุพจน์นะครับนี่ เดี๋ยวเราหันมาดูทางนี้ เปล่า <laughs> โอ้ย นุ่นพากันไปเล่นแบบให้คู่กันมาเลย <laughs> เดี๋ยวให้น้องสุพจน์เราอาบก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ๊อาบตาม มาดูน้องสุพจน์ขัดตัวก่อน
รถไถแล้วครับ เป็นรถไถแล้ว รถไถ เอารถไถ
เอา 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 เต็มที่ เอา
มานี่
เมื่อกี้ยังไม่อิ่มอีกบ่ เมื่อกี้ยังไม่อิ่มอีกบ่
มาแล้ว มา มา เอ้ย ไอ้เนาะ มา มันจะหักนะ เอ้ย ชอบจังอ่ะ อาตุที่ฟาน ฮะ
เอา เอา สนุกเขาละ สนุกเขาละ
เอาจะขึ้นต้นมะพร้าวแล้วครับตอนนี้ โอ้ เย้ เป็นมาลาขนาดนี้ เฮ้ย ไล่ขึ้น
ดู ดู ตอนนี้ต้นมะพร้าวบังตอนนี้ ขี้ดื้อกับขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อก็จะประมาณนี้ ขี้ดื้อ
ว่าเนาะ ไป ไป มานี่มา พอแล้วมั้ง ให้กุญแจมาถูบ้างไป
นี่ นี่
มาแล้วมา เฮ้ย มา
เดี๋ยวเอาน้องสุพจน์ไปพัก เดี๋ยวเอาเจ๊มาแทน เจ๊มาแทน
มา
นะครับผม หลังจากไปเล่นหมาครับ <laughs> มอมแมนกันไปเป็นที่นี่ เอา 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 ต้องมีน้ำล่อ ต้องมีน้ำล่อออกบ่ นี่ รอ โอ้ย รอเลยครับ รอเลยครับ หลังจากไปสปาผิวมานะครับ รอเลย รอเลย เดี๋ยวมาดูเจ๊กันต่อว่าเจ๊จะสวยไหมครับ เจ๊สวยไหม
เดี๋ยวมา มา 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 เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา พี่ไอ้ มันชอบกินอะไรใหญ่ๆ
นี่ครับ สักครู่นะครับผม อ๋อ
พี่มึงไปไหนวะ
ถึงคิวเจ๊แล้ว ถึงคิวเจ๊แล้วครับตอนนี้ เออ เจ๊จะขัด เดี๋ยวเจ๊จะมาขัดผิวบ้างอันนี้
นะ
เออ โอ้โห ทั้งดื่มน้ำทั้งขัดเลยครับทั้งดื่มน้ำทั้งขัดเลยครับ
โอ้มา
นี่
มาตู้เร็ว
อาบน้ำกันเจ๊
โอ้ยน้ำจะได้ยังไงของเยอะไปครับ
<laughs> เหยียบไว้แล้วไปโยนสายยางทิ้งเขาว่าจะน้ำอะไรที่ไหนได้ตัวเองเหยียบไว้ครับโอ้เจ๊นี่ เจ๊หนักแล้วเจ๊โดนโคลนไปหนักแล้วเจ๊นี่ อะไร ฮะ เออทำ เป็นไรไปรุ่นเออดำมืดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวทางนู้นรอแล้วทางนู้นรอแล้วทางนี้ยังขาวอยู่เลยครับ
มา
นี่เขาไปสปามาครับเดี๋ยวได้เวลาล้างออกแล้วครับเนี่ย
มาถูมา มาไปมา มา มา ถูละถู ถูละถู มาเถอะดู ถูละถูมา ถูละ ถูไป
อ๋อได้เวลาจี้ถูแล้ว
ถูไป ถูไป ถูละถู เอ๊ะยังไงเป็นโง่อยู่ถูไป ถูไป
ให้กับสควอตแล้วตอนนี้
ถูไป
เน่าเรือสุพุตตื่นเน่า ตัวปืนเชะเรือสุพุตตื่นไป
ถูไปถู มามามา
โอ้ยปล่อยได้ยัง รับรองสวยแน่นอนเจ๊เราไปสปามาแล้วดูน้องสุพุตเราเลยดำพึบเลย ดำเลย
นี่ไม่ถูเลยเวลานี้
เจ๊บอกอาบก็อาบเลยไม่ถูกเจ๊ไม่เล่นเจ๊ไม่เล่นแล้ว
หนาว
เจ๊ไปนอนเล่นมาเมื่อกี้นี่สงสัยจะเมื่อยครับ
มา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 เดินมา โอ้ยมาโอ้ยถูเร็ว โอ้ย
นั่งงดคอนเสิร์ตนั่งงดมาเบื่อไงวะ คอนเสิร์ต งด2 วันต่อไป
โอ้ยน้องยกเลิก นี่ดีไม่ดีอาจจะยกเลิกไป
เดี๋ยวเลยกี้แสดงเจียงพวก
อืม
ตัวมากระทบแต่เจียงบ้า
มันแต่เจียงว่ามันป่วยคือคนซื้อ
เออ โอ้วันนี้เจ๊ยอมอาบน้ำครับวันนี้เจ๊ไม่ดื้อวันนี้เจ๊ไม่ดื้อ
เจ๊ไม่เอา ไม่กินหมดเด็ก
เจ๊บอกว่าวันหลังพาไปอีกนะ <laughs> ไป
โอ้ยมาโอ้ย
สงสัยจะชอบนะคนนี่อ๋อ
โอ้ยมาโอ้ย
โอ้สวยสวย
โอ้ย
ถ้าเจ๊ไปขัดต้นไม้นี่อู้เงาเลยครับนี่แต่เจ๊ไม่ยอมไปขัดเลย
หนาว
เดี๋ยวเราจะล้างดินออกให้เจ๊พักผ่อนเลยนะครับวันนี้ น่ะ
ทาแป้งนะลุง
ตลาดมาไปจีนี่ไงเอ้ยนี่โมง วันที่ 10 โมงพี่เวียนจีตลาด พี่เวียนจีตลาด
เอ๊ะพวกเรา
พี่เวียนจีตลาดแต่นำไปมาจีวันที่ 10 โมงจีนี่โมง
มาจีลงมาบ้านเวิร์นวันกัน เออ นี่เราไปโป้เรื่องกูเยอะ
จีช่วงบ่ายด้วยตีเนาะเพราะว่าวันจันทร์ครูเพื่อตอนบ่ายครูลบอยู่ถ่ายคลิปนี่ จีหนาวไหมจีจีจะได้พักแล้ว
เรามองเปล่าเตรียมมอง เรื่อยๆ โอ้นะบุ๊ แล้วสู้เนาะ โอ้โล
บีกุนาทืน
บุญขโมยบุญขโมยก็ล่อนไปดิ้งกี่ช่วยตะกูกัน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยอุยบูมาตอนไหนไทยกี่บุญ
ไปดิ้ง
แล้วมา เงียบมาก มานี่มา
ไปเจ๊ไปเจ๊ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับผม
มาทางนี้
เอานี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้อย่างนี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อง สุพจน์สายโยกของเราด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ